สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกับร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เช่นเคยครับ วันนี้ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเราไม่อยู่ครับ ผมช่างทอน ได้มาทำหน้าที่แทนครับ วันนี้ลูกค้ามาดูเครื่อง EH 700 ปั๊มลมครับเนี่ยคันนี้เลยครับคันเหลืองเนี่ย ลูกค้าจะขับเข้าไปในร้าน จะไปชำแหละที่ร้านเนี่ยครับคันนี้
ครับครับ
ดูครับดูเครื่องครับ นี่ครับช่าง มาดูวันนี้ครับ
เยี่ยม วุฒิชัยเยี่ยมครับ
ครับผม
ความ power ไหม เฮ้ยหาบอกแล้วความ power เลยโอเค
โอ้กับปั๊ม power ครับแล้วฝากนา นี่ครับ นี่ครับ เสียงเครื่องครับผม
ผมว่าแล้วนะ
เสียงเครื่องเป็นไงครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวให้ถอดแบตเนี่ย
ก็ไปถอดแบต นะครับเข้าไปได้ครับ
เดี๋ยวค่อยถอดแบต นี่ครับ เสียงเครื่องครับ ช่างภูมิใจมากเลยครับเครื่องตัวนี้ EH 700 ปั๊มลม นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถอดแบตเตอรี่ก่อนครับ นี่ครับ ช่างขับเข้ามาถึงร้านแล้วครับผม ลูกค้าก็มาเอาเฟืองท้ายด้วยนะครับ วันนี้ เฟืองท้ายล็อกกี้ครับผม สวยๆยังมีอีกเยอะนะครับผมที่ร้านวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ครับผม นี่ครับผม อ้าว ได้ตัดไซก็ได้
ว่ามันรถหลายนะครับ
นี่ครับให้ช่าง ขับเข้ามาให้ครับวันนี้ ลองเกียร์ลองเครื่องไปด้วยครับผม นี่ครับโอ้ สุดยอดครับ ถอยเลยครับช่าง ถอยเลยครับถอยเลย ยาวเลยครับยาวเลย อีกครับอีกอีกอีก โอเคครับผม
โอเคครับ เมื่อวานพอดีตอนต้นคลิปผมไม่อยู่เนาะก็เลยให้ช่างทอนถ่ายให้ โอเคครับคันนี้เรียบร้อยครับลูกค้าโอนเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ขับมาแบบนี้ผมก็ตัดนะครับทีแรกว่าคันนี้ว่าจะขายเป็นคันน่ะ พอจะขายเป็นคันปุ๊บมันหาเจ้าของยากพอหาเจ้าของยากปุ๊บ ก็ตัดแหละ <laughs> ง่ายๆถ้าหาเจ้าของยากผมตัดเลย <laughs> เนี่ย เป็นคันแบบนี้ผมก็ตัดนะฮะ <coughs> ขอแค่คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องผมตัดเลยไม่เหลือ ตัดแน่นอนครับ คันนี้ช่างทอนขับมาจากอุบลเนาะ อุบลครับคันนี้เป็นคันที่ ผม
เปลี่ยนเทิร์น
ตี turn กับรถห้างเนาะช่างทอนเนาะตี turn กับรถห้างคันนั้นมากับพระอาจารย์ฮะแล้วก็ทีนี้ พอมาจอดขายเป็นคันปุ๊บก็คือมัน ก็อย่างว่าเนาะสภาพรถมันต้องได้ตกแต่งพอต้องได้ตกแต่งปุ๊บลูกค้าที่จะซื้อเนี่ยเขาก็ต้อง
ไปนะ
หลายอย่างก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่นี่ก็เดี๋ยวผมตัดก็ได้แล้วก็มาสตาร์ท <coughs> มาสตาร์ทให้ลูกค้าฟังเมื่อวานลูกค้าโอเค ถูกใจ ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรครับช่างทอนครับ
EH700 ปั๊มลมครับ
EH 700ปั๊มลมลูกค้าหาตัวนี้พอดีเลยป้ายเขียวด้วยใช่ไหมเนี่ย
ป้ายเขียว
โอ้โห EH 700ป้ายเขียวปั๊มลมนะฮะดูครับ นี่ครับ จะเริ่มตัดแล้วครับทีเนี้ย พอเริ่มตัดปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วครับทั้งคันครับไม่เหลือครับ ตัดแน่ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ตู้กับช่วงล่างนะฮะที่ผมยกเครื่องออกแล้วเนี่ย ตู้กับช่วงล่างลูกค้าท่านไหนอยากได้ทักมานะฮะทักมาคุยกัน ทักมาคุยกับผมนะ ทักมาคุยกันครับ ไม่ยากครับช่างทอนจะเริ่มตัดแล้วนะครับช่างทอนจะตัดตรงไหนออกก่อนครับ อธิบายหน่อย
ออกข้างเลยครับ
จะเปิดตรงนี้ใช่ไหม ช่างทอนบอกจะเปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ ที่เป็นช่องอ่ะที่เป็นช่องก็คือเปิดเบาะเปิดอะไรออกแล้วก็ยกเครื่องมาทางนี้ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อตู้ ตรงนี้ก็จะถูกตัดไปจะไม่เหลือ
เป็นในประตูพอดี
เป็นประตูพอดีครับเป็นประตูใหญ่พอดีครับนี่ช่างทอนจะตัดตรงนี้ครับตัดตรงนี้ลงมานี่นะฮะไปนี่ครับจะเป็นประตูใหญ่พอดีครับช่างทอนบอก แต่ข้างบนนี่เหลือไหมเนาะช่างทอนกระจกตรงนี้เนาะ เราตัดนี่ได้ไหม ตัดนี่ลงมานี่นะครับแต่ขอบกระจกข้างบนนี่เหลือครับจะเป็นประตูพอดีครับช่างทอนบอกครับเป็นประตูพอดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไปทำร้านกาแฟไปทำอะไรต่างๆนะครับ ทักมาสนใจทักมานะครับเดี๋ยวส่วนราคาที่เหลือน่ะเดี๋ยวมาคุยกันโอเค ให้ช่างทอนจัดการเลยครับผม
รถไถพังข้าตีนไหมว่านไหม รถตะลีไหมโซ่ขาดเลยไหมของคุณอ่ะ
โอ้ยปันหลอกเร็วดิ
รอบไอ้มอบรอบมอบไหม700ไหม เรียบร้อยเลยหมุนเลย น้ำมันเหี่ยวเว้ยเลย แดงๆเหี่ยวไง
โอเคครับตัดเสร็จก็จะดึงออกมาครับ พอแล้วพอแล้ว ตรงนี้แหละ เนี่ย นี่ครับโล่งแล้วครับก็จะเอาโฟล์คลิฟต์เข้าทางนี้ครับ อีกนิดนึงนิดนึง เบาๆเบาๆไป นี่ครับ ก็จะเอาโฟล์คลิฟต์เข้าตรงนี้นะฮะโฟล์คลิฟต์เข้าฝั่งนี้แล้วก็ยกเครื่องถอยออกมาตรงนี้ โอเคไปจัดการ สั่นเกิน มัดสักก่อนจังนี้ไหม
เกี่ยวก็จังมัด บ่มัดมันหมุนบ่ได้
ตามอีกตามอีก ตามลงตามเลยตามอีก พอ จะหาที่มัดก่อนนะครับโอเคครับ หาที่มัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดู ลองยกดูมันจะขึ้นมาลักษณะไหน ดูก่อนจะขึ้นมาแบบไหนนะครับ เอิด ขึ้นไหม หนีบปะ หนีบฝาไหมช่างทอน
เรื่องนี้เลย
เป็นไรไหม
รู้บ่ ไอเบล แต่มันขึ้นอยู่หรือว่าแต่ว่า
ได้แล้วเอาสูงสูงเลยสูงสูงดูสูงดูน่าจะได้อยู่ ช่างทอนดู
เห็นแล้วพูดมีขึ้นวะ
<laughs> ไม่อยู่ <laughs> มันขาดครับเอาใหม่ครับเดี๋ยวเอาโซ่ดีกว่า เอาโซ่โอเคเดี๋ยวเอาโซ่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโซ่ก่อนนะครับ จะขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าน็อตแท่นเครื่องด้านล่างไม่หลุดช่างทอน
เอานะ
น่าจะหลุดแล้วครับสูง ช่างชาติสูงครับ
สูง
ขึ้นไหมโยกๆหน่อย มาแล้วครับมาแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดียว
มันติดนิดเดียวครับเดี๋ยวให้ช่างทอนตีก่อนครับ ช่างทอนตีส่งหน่อย
เดี๋ยว
จะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ซิกแซกมาซิกแซกมา โยกโยกหน่อยช่างเก่งโยกโยกหน่อย หลุดแล้วหลุดแล้ว โยกโยกนะเด็กเก่งสั้นสั้นสั้นเห็นมันขยับอ่ะ
นางวางแล้วนางเจ้า
สูง
ไปเกี่ยววางไปเกี่ยววาง
ติดตัวไหน
โอเคยก
สูงครับ เดี๋ยว ติดนิดติดหน่อยก็ติดนะครับคำว่าติดน่ะ ต่ำก่อนต่ำก่อนนิดนึงต่ำนิดนึง เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่ นี่
ยก
สูง โอ้ออกยากเว้ย โอ้ยออกแล้วครับ แคบๆแบบนี้ผมยอมคนวางเลยคนวางเก่งมากครับ คำว่าช่างนี่เก่งจริงๆผมยอมรับครับขนาดพวกผมเป็นคนลื้อยังทำยากเลย แล้วช่างเข้าไปวางนี่เก่งจริงๆครับ <laughs> ติดตัวไหนไหมช่างทอนฝั่งนี้หลุดหมดแล้ว
นี่ โอเคยก
สูงสูงสูงเลย
มีรถตัดนะ
เดี๋ยวนะครับไม่รู้ติดตัวไหน
เดี๋ยวหนีบอยู่
สงสัยจะหนีบตรงนั้นหนีบตรงนี้โอ้น้ำมันไหลโจ๊ก ได้แล้วเริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วครับ
ผิดแล้วอันนู้นผิดแล้ว เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนไทย
สูงสูง เครื่องไม่ใช่เบาๆนะครับตัวนี้600 กิโลได้แหละ เหมือนติดอะไรสักอย่าง
เอาสูงสูง โอ้ย ติดเกียร์ติดเกียร์ อะไรเราเอากี่ตัว
<laughs>
เอา
ช่างเก่งครับช่างฝึกหัดครับโอเค เนี่ยครับเห็นไหมครับมันติดนิดติดน้อยติด อย่างละนิดละหน่อย
เดี๋ยวเพิ่ง ตำเลยตำเลยตำเลย
ตำก่อนจำนิดนึง
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
หลุดไหมหลุดหรือยัง
เอาสูงสูง
สูงครับ โอเคหลุดแล้วครับ ส้นก่อนซะเนาะโอเคพ่อ ถอยครับถอยครับช่างชาติถอยมาถอยมาถอยครับถอย ถอยครับถอย เครื่องเกียร์ EH 700ตัวแท้เลยนะครับตัวนี้ตัวปั๊มลมด้วย
สูงสูงสูง
สูงสูงปั๊มลมเบรกฟรีนะครับตัวนี้
สูงสูงสูง
เดี๋ยวได้ตัด โอเคครับต้องตัดครับ <laughs> เดี๋ยวให้ช่างทอนตัดก่อนนะครับติดอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับติดไปเรื่อยๆครับแบบนี้ ตัดแล้วครับ คนว่างไหมมาเก่งครับแท้
ว้าว
ขนาดเขามั่งแท้ๆยังเฮ็ดยากอยู่ ตัดครับตัด ดันไว้ได้เก่งเอ้ยตีเลยเด้อ มันจะดีดดันไว้ ดันเครื่องไว้ ออกมาแล้วครับแบบนี้ ช่างชาติถอยครับ เดี๋ยว มาแล้วครับมาแล้ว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 ครับ มาแล้วครับ โอเคครับออกมาแล้ว โอ้เครื่องใหญ่เท่าวะ ออกมาข้างนอกเครื่องใหญ่มากเลย โอเคช่างทอนดันให้ตั้งตรง เอาไปที่เดียวจบเลยไปที่เดียวจบเลยข้างในเลยไป เรียบร้อยครับออกมาแล้วครับ โอเค ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอ ให้ ลูกค้ามารับแล้วค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาครับ ต่อด้วยเกียร์นะฮะ น็อตศูนย์ยังอยู่เลยเกียร์ลูกนี้ เดี๋ยวช่างทอนจะเปิดดูว่ามันจะสวยไหม ผมว่าไม่น่าจะพลาดครับนี่ครับเครื่องที่ยกลงเมื่อกี้นะครับ ที่ยกลงละเมื่อกี้ดูครับดู แล้วก็ลูกค้าพอดีโทรหาผมตั้งแต่น่าจะเมื่อวานเนาะโทรหาผมแล้วเข้ามาดูเกียร์ เป็นเกียร์ตาราง5เกียร์นะครับลูกนี้ สวยๆเลยผมว่าภายนอกนะสวยแต่ก็ดูภายในก่อน <laughs> บางลูกอ่ะภายนอกไม่สวยน้ำมันจับเต็มเปิดออกภายในสวยมากบางลูกภายนอกสวยๆเปิดออกบินแตกก็มีครับมันหลายลักษณะครับเพราะว่าของเรามันไม่ใช่ของใหม่เนาะ มันเป็นของที่ใช้งานแล้วอ่ะ คือมาดึงออกมาข้างนอกวะช่างเก่ง ดึงข้างนอกออกมาแล้ว ดึงวะ ลากมา นี่ครับสวยไหมครับ ดูครับสวยมากครับ สวยจริงๆครับตัวนี้ สวยสุดๆดูฝั่งนี้ครับ ดูความสวยนะครับดูครับ ดู สวยสุดแต่ข้างในยังไม่รู้ เดี๋ยวรู้กันครับ
โอ้ยแต่งตัวดีหัวแดงงาม
<laughs>
เสียกันแรกใคร
แต่งตัวบางงามหัวแดงจริงๆคือเสียขึ้นท้องไล่คำไทย <laughs> ขำๆกันไปครับขำๆกันไป <laughs> แมน
จะเอาไปเก็บยังมัน นี่ยิ่งไหม ฮะนี่ไหมนี่
นี่ยิ่งไหม
เอา ละยิ่ง
ถ้าหมุนได้ก็หมุนเลยบ่ยิ่งก็ได้ มันออกให้บ่ ช่างทอนเปิดดู สดๆไปเลยจะสวยไหม ได้เวลาเปิดแล้ว นะต้องงามนะ
ชม
ดินดินดิน ปาด
อาโจ
ปาดโถ <laughs> งามไอ้บางต้นไอ้ งามมาไอ้ปะ เฮ้ยงามแห้งแล้วเนาะ ดูครับดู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 
ไปไหนตัวแก้มันกันนะ
ดูครับดูความสวยนะครับ ไม่ใช่สวยครับขอพูดหยาบนะครับโคตรสวยเลย <laughs> ดูครับแต่ข้างบนสวยแล้วขอดูข้างล่างหนะครับ
3 2 5 4 5
นี่ครับ
5
ระดับปรมาจารย์มาเองครับวันนี้
เรื่องตาคือเรื่องไงครับว่า
<laughs> ถึกใจครับว่าเฟื่องแบบนี้
โอ้เฟื่องแบบไงมันดิ
มึงรุ่นเกียร์เลยเนาะ
นี่ตัวแพง กับตัวนี้ เกียร์ไหนมันแพงเนาะ ตัวนี้ 4,000 กว่าบาท 4,800ตัวปันข้างใน3,000
มี เอาไหมก่อนนะอธิบายก่อนนะตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้3,000
ตัวเดียวนี่
3,500 3,800แม่น ตัวนี้4,800แล้วก็โบนี่อีกแค่สองอีกสองสามเปลี่ยนคู่กันเพราะว่า
โอ้ย ทอดเขาขายเป็นตัวซะทอดแล้วบอกแล้วว่าตัวเท่าไหร่ <laughs> นับเป็นตัวซะไป <laughs> นี่ครับระดับปรมาจารย์มาเองครับ FC ทางช่องของเราครับ
ซ่อมบ่ไหว
พวกผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับนี่ครับก็จะจำแบบที่เนี่ยครับระดับปรมาจารย์มาบอกแบบนี้ช่างทอนก็จะ ฟูมฟักลักจำแบบนี้ครับช่างทอนครับนี่เรียนรู้ไปครับ ดูครับโอ้ยโคตรงามเลยพี่น้องฮะ สรุปยกโป้ให้คนนี้ครับมันงามนะ นี่ครับยกโป้ไปแล้วหนึ่งครับ ระดับปรมาจารย์ยกโป้นะครับคันงามครับ นี่ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับเสร็จแล้วยกขึ้นรถครับ ระดับปรมาจารย์ครับมาซื้อเอง อาจารย์ช่างทอนอีกหนึ่งคนครับคนที่มาซื้อ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเบิ่งให้ ไปแล้วครับขึ้นรถ โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งงาน ขึ้นรถแล้วครับ ข้างนอกสวยข้างในก็ต้องสวยเป็นเรื่องปกติฮะ นี่ครับความสวยนะครับ ขายถูกครับลูกนี้ขายไม่แพงครับ ราคาแบ่งๆกันไปครับ ให้ช่างทอนครับ เลย โอเคครับเรียบร้อยเป็นหนึ่งงาน เดี๋ยวรอตัวนั้นนะฮะให้ลูกค้า เขามาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดจบคลิปโอเค ลูกนี้เรียบร้อยช่างทอนยกโป้งหน่อย
น้ำมันหมดแล้ว
กระดับไปน้ำมันเบิร์ดก็เติมเอาดับใหญ่มันเบิร์ดโอเค ช่างทอนนี่ครับโอเคครับลูกค้ามาถึงแล้ว มาค่ำหน่อยวันนี้ <laughs> ที่ช่างทอนยกลงนะครับ อันนี้ลูกค้าเอารถสไลด์มาใส่เลยสำหรับที่ตัดเครื่องเนาะ เอารถสไลด์มาใส่ อย่างไงได้ชาติ เดี๋ยวดูครับยกเครื่องขึ้นรถให้ลูกค้ากันครับ ช่างเก่งเอายางใหญ่เลย ยกขึ้นเลยเก่ง เอ๊บ
เฮ้ยมันจับยางเป็นนึง
มันจะว่างอันนั้นบ่หรือมันมีทึ่ง
มันเขาพอดีเลย จังว่ามันก็เป็น ตอนมันมีเกียร์นี่แล้ว
ไอ้เดินนายแอบไปนั่นจังหน่อยนะ เดี๋ยวเด็กน้อยจะเอารถออก จังว่ามันมีเกียร์อะไรบ้างอยู่เลยนี่ มาแล้วครับ นี่ ไป เบาเบาเบา ไปแล้วครับ ไป ขึ้นรถกัน ไปครับไปแล้วครับขึ้นรถครับ โอเค ท้ายคลิปละฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 ID ไลน์ผมนะครับตัว B กับตัว T 8513 ย้ำ8513โอเคครับผม ก็ท้ายคลิปแล้วขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยและรวยนะครับ อย่าลืมนะครับชอบตัวไหนอยากได้อะไร ชอบแบบไหนอยากได้อย่างไรทักมาคุยกับผมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ